จะวันคืนที่ล่วงเลยผ่าน จะกี่ปีที่มันล่วงเลย เพื่อนเอ๋ย หัวใจไม่เคยเปลี่ยนแปลง ถึงแม้อนาคต จะแยกเราไปทุกแห่ง ขอพลัง ลูกฟ้าแสดกลับมาอีกหน
สานรัก สามัคคี สี่สิบห้า ปี บ้านเป้าวิทยา วันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารโดมอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทยบ้านเรา ร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวฟ้าแสด และร่วมทำบุญทอดผ้าป่าในโอกาสครบรอบ สี่สิบห้า ปี การก่อตั้งโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา เพื่อจัดหารายได้ เป็นการพัฒนาการเรียนการสอนในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแซวอันเกลียงไกล ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน นะเพื่อนเอ๋ย
วันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปด นาฬิกา ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ เวลา เก้า นาฬิกา แห่ผ้าป่าเข้าสู่บริเวณงาน เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา พิธีถวายผ้าป่า เวลา สิบสอง นาฬิกา ร่วมรับประทานอาหาร เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาสามสิบ นาที ชมการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา เวลา สิบเก้า นาฬิกาสามสิบ นาที พบปะสังสรรค์ รื่นเริง สนุกสนานไปกับวงดนตรีนาทามมิวสิก
วันที่สิบสองเมษา อีกสักคราพี่น้องรวมใจ
แก๊งนางฟ้า ชายาผู้บ่าวเอิญแคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นให้เอิญว่านางฟ้า แบบว่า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 ขับรถไปใส่รถแห่เข้าไปจอดแห่แหล่อยู่หน้ารถแห่ก็เลยแบบว่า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 ขยับไปเต้นแพ้แหล่ยกมือแก้แด่ละอยู่หน้ารถแห่
สร้างฝัน เพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแสวอันเกรียงไกร ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน นะเพื่อนเอ๋ย